สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ใน WarZ Siam นะโอ้โหแม่งเป็นเซิร์ฟโคตรเก่าอ่ะคือบอกว่าแม่งเปิดมานานแล้วนะเซิร์ฟนี้คือแบบ อยากกลับมาลองเล่นนะเคยเล่นเมื่อตอนแบบนานแล้วแล้วลืมรหัสไอ้ที่ไม่รู้เป็นยังไงนะก็เลยสมัครใหม่มาลองเล่นดูหายอด sub ยอดวิวนะลองแบบตีตลาดเซิร์ฟเถื่อนบ้างนะเผื่อแบบจะแสน sub แบบเขานะก็คือแบบอะไรเนี่ย ระเบิดใส่บอสสุ่มบอส1 ถึง 5ปลาเยอะเพราะจะอาจจะทำให้ อะไรอ่ะหลุดบอสหายได้อ๋อ มันคือระเบิดบอสเหรอโอเคเดี๋ยวเราลองปานะครับแล้วเราก็ซื้อปืนเราต้องซื้อปืนเราเอาอะไรผมไม่รู้เลยมันอะไรราคายังไงทำไมมันมีตั้ง G ทรง GC เราต้องไปปืน100 นัดปะหน่วย10 ร้อยพันหมื่นโอ้โหคือแบบกูสมัครมาเนี่ยคือยาจกจังวะแล้วกูจะสามารถหาอะไรจากไหนยังไงได้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาแบบว่า เริ่มต้นกันแบบโง่ๆเหมือนแบบผู้เล่นใหม่จริงๆนะผมไปแบบอันนี้ผมยังไม่เอาไปลงไปเล่นแล้วกันอันนี้คือผมไม่รู้นะระบบแบบเป็นยังไงมันปรับเปลี่ยนอะไรยังไงคือสมัครใหม่เพียวๆเลยเดี๋ยวผมลงไปเดิน พรีเมียมแล้วกันนะเราได้พรีเมียมมาฟรีไปเซิร์ฟแบบไอ้เหี้ยมีคนตลอดเฮ้ยคนมันก็เยอะอยู่นะ มีคนเดี๋ยวดูก่อนหน้าเว็บคนเท่าไหร่อ๋อ100 กว่าคนนะครับเดี๋ยวดู refresh 144 คน144 คนมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีเติมเงินนะครับมีเติมเงินมีเซ็ตเนี่ยอ๋อก็ประมาณนี้ครับผมมาดูกันได้นะหน้าเว็บนะครับนะสมัครก็เหมือนเดิมง่ายๆนะครับก็คือเนี่ยตรงนี้เลยครับสมัครสมาชิก เดี๋ยวดาวน์โหลดสมัครสมาชิกผ่าน Facebook ก็คือเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้มันไม่ได้อยู่หน้าเว็บนะมันอยู่ใน Facebook นะเป็นกลุ่มนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองเข้าไปเดินผมอยากไปเดินดูแบบ ผู้เล่นใหม่อ่ะเราไอ้นี่คือแบบมาแบบผู้เล่นใหม่เอ้ยมาเล่นครั้งแรกเราแบบ ยังไม่เติมเนี่ยเราจะเล่นยังไงเราจะแบบ เล่นได้ไหมเราต้องเติมเยอะไหมถึงเราจะโหดนะครับสยามก็คือแบบเมื่อก่อนนี่คือแบบคนเล่นเยอะมากเลยนะเป็นพันคนเลยนะตอนเมื่อแบบเป็นปีที่แล้วอ่ะแต่หลังจากนั้นผมไม่ได้เล่นเลยไงเซิร์ฟเถื่อนคือถามว่าผมเล่นไหมผมเป็นคนเล่นเซิร์ฟเถื่อนแบบ เงียบๆนะแต่ไม่ลงคลิปเพิ่งจะมาทำตอนเนี้ยหลังๆเนี่ยเดี๋ยวว่าแบบมันจะ 50,000 sub 60,000 sub แล้วก็ทำแม่งให้คนติดตามดูเยอะๆไม่รู้ว่าช่องจะบินหรือเปล่านะก็กดไลค์ด้วยนะเป็นกำลังใจนะครับ โอเค 80% เอ้ยผมลืมเปิด fast load หรือเปล่าแล้วปืนอ่ะปืนหายังไงอ่ะ F10 อ่ะซื้อ คือต้องซื้อใช่ไหมคือกูก็ยิ่งจนๆอยู่หรือมันมีเซตวะเราต้องดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะของเซิร์ฟนี้มีของมีเซตไหมแต่กดปุ๊บปืนเด้งเข้ามาโอ้โหมีมีด จีทรง GC มีมีดบอสด้วยโอ้โหดาบ โคโพคแม่อาวุธ แล้วกูต้องเริ่มยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหเขาแจกมา550 GC นะสมัครใหม่นะครับนะ ต้องมาดูกันว่าแบบ ด้วยความที่เราเป็นสายฟรีเนี่ยเราจะแบบว่า รอดหรือเปล่าสำหรับเซิร์ฟนี้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยนะปืนนี่คือแบบคนพ่อคนแม่เอ้ยมันเป็นปืนเซิร์ฟไทยนี่ว่าสมัยก่อน อันนี้เซิร์ฟ NewZ นะครับถ้าเกิดลายแบบนี้ อันนี้เซิร์ฟเถื่อนอื่น อ๋ออุ้ยเทพทูโอ้โหทูมันนี่นะครับ เดี๋ยวคือปืนมันเยอะแต่เราไม่มีปัญญาซื้อเว้ย ทำไงดีอ่ะอ๋อนี่ไงเรามี GC แล้วก็ กด แล้วเราก็นี่ไงแล้วหาปืน โอ้ STANAG ถูกๆไม่มีเลย STANAG ถูกเอา M16 ก็บอกโอ้โหไป เรามี C-Max มันน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราแบบไปอย่างนี้ยาจกนะครับนะ ก็คือเมืองนี้เราจะฟาร์มอยู่ข้างหน้านะครับ ลองไปฟาร์มดู มันมีระเบิดบอสด้วยเดี๋ยวผมต้องไปเอามาปานะผมไม่รู้ไงว่ามันใช้ยังไงนะ ก็เดี๋ยวลองยิงบอสสักตรงนี้ก่อนแล้วก็ อ๋อมันมีอะไรอ่ะกด F เดี๋ยวดูระบบก่อน อ๋อ มีท่าล้อเลียนเหมือน NewZ ครับผม อันนี้คือท่าต่อยเหรอ ตึ๊ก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  เหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย แล้วมีอะไรอีกวะอ๋ออุ้ย night vision ได้เลยเหรอโอ้แจ๋วครับผม มี night vision ให้เลยในตัวแล้วอะไรอีกมีเดี๋ยวดูปืนได้ไหม มีรถนะครับมีรถ drop ผมว่า ผมนี่เหมาะกับสายฟรีที่สุดแล้ว ยิงตัวตายไหมผีอ่ะ อย่าบอกว่ายิงหัวเท่านั้น โอ้ยิงหัวเท่านั้นอะโตโหย มันก็ไม่ได้ยากเดี๋ยวลองกัน เราเริ่มยังไง เอาแบบว่าวิ่ง ไป ยิงผีตรงนี้ในเมืองนี้แล้วก็ เดี๋ยวออกไปเอาบอสมายิงนะครับลองดูว่ามัน drop เยอะหรือเปล่านะแบบว่าความหายากของของอุ้ยมันผีเด็กก็ drop ของเหรอ อุ้ยแจ๋วว่ะ ธรรมดาเนี่ย รถขับยังไงล่ะหุ้ยรถโคตรเท่ครับผม โอ้โห เอาว่ะอย่างซิ่งว่ะสายซิ่งว่ะ frame rate ผม200นะขนาดคอมผมไม่แรงนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวบอสอยู่ไหน อ๋อมันมีคนยิง นี่ไงปืนฟรี อ๋อมาดิไอ้บอส โอ้ปืนฟรีเยอะแยะ อันนี้เราเริ่มต้นด้วย M16 กระบอกเดียว กี่แม็กวะเนี่ยเสือตายปะเนี่ย โอ้โหได้แล้วครับดอลลาร์ 2,000 โอ้โห คือไม่ต้องกลับ safe zone ใช่ไหมเก็บของได้เลยใช่ไหมเซิร์ฟนี้ คงจะเป็นงั้นแหละเนาะเฮ้ยโอ้โหสไนมัน ไม่มีค่าขนาดนั้นเลยวะ หรือยังไง ทำไมคนถึงแบบไม่เก็บ อ๋อเรายิงผีได้เลย โอ้โหมันว่ะเฮ้ยเอาจริงๆนะ แบบเล่นแบบไม่ต้องคิดเชี่ยอะไรอ่ะยิงผี เฮ้ย ตอบคิดด้วยอ่ะ มีผมคนเดียวนะผมหนีมาซื้อไม้เอี่ยมครับเว้ยไม้เอี่ยม วู้ฮู้อยากเล่นปืนอะไรก็ได้เล่นนะเนี่ยจริง โอ้โหมันเดี๋ยวเราทิ้งระบบนี้อ๋อเดี๋ยวเหมือน NewZ ได้M16 นี่ผมบอกเลยผมยิงโคตรเหี้ย เอาดิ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 ผีมาดิเออมาดิมาดิมาดิเออไอ้โดน เราต้องหากระเป๋ากระเป๋าแบร์ อ๋อมันคือกระเป๋าอะไรกระเป๋าแบบใส่แล้วใหญ่เลยวะโอ้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงว่ะ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวมีปืนอะไรอีก อันนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋า แต่กระเป๋านี้มัน ความจุเท่าไหร่ โอ้ใหญ่ขึ้นมาอีกโอ้นี่กระเป๋าเลเวล2ใหญ่ขึ้นมาอีกโอ้แจ๋ว ก็คือปืนยิงบอสเนี่ยมันหาไม่น่ายากนะอันนี้คือกล่องปืนนะโอ้ AR มีสี ปืนสีครับผม ยูฮูเดี๋ยวยิงยังไงวะปืนนี้ไม่ได้นาน3 นัดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องไปหายิงคนบ้างแล้ววะ เราแบบตอนนี้เป็นไก่น้อย เดี๋ยวเป็นไก่น้อยต้องหยิบหมวกไก่มาใส่วะ โอ้เดี๋ยวเราดูก่อนเรายิงได้แหละโอ้ได้อาร์คว่ะ คือปืนสีเนี่ยรู้สึกว่ามัน drop นะ แบบตัวบอสตัวนึงนี่คือเขาก็ drop อยู่นะแต่ก็ rate ก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ประมาณชิ้น2ชิ้น โอเคผมเก็บแค่ของสีแล้วกันนะผมว่าเซิร์ฟแล้วกูเก็บรถทำไมมันเก็บรถไม่ได้ <laughs> สไนอะเฮ้ย อ๋อ อันนี้เหมือนเขาคัดของหมดแล้ววะอันนี้คืออะไรอะซิกเหรอ ไม่มีกระสุนอ๋อมันยิงบอสไปแล้ว ก็คือ ซื้อ GC กด max ได้เลยนะเราอะเนี่ยกดไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหดอลลาร์เราเพิ่มมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูบอสเซิร์ฟต่อไปนะเดี๋ยวผมแบบว่าดิสเอามาก่อนนะครับแล้วก็ไปเอาระเบิดบอสเนี่ยมาปานะครับยิงบอสดู ถ้าเราปาแล้วบอสมันจะโผล่ออกมาแน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ยมันแบบเล่นง่ายนะพูดถึงถ้าเกิดว่าใครโหลดมาเล่นแบบไม่คิดอะไรอ่ะ ไม่ต้องเติมก่อนก็ได้ลองมาเล่นเล่นดูก่อน10ตัว โอเคเดี๋ยวผมมีอะไรอีกไหม ชีวิตนี้เหมือนจะไม่มีอะไรละ ตาราง skill โอ้ skill เต็มทุกคน skill เต็มครับผม ไปไหนไปห้องนี้แล้วกันห้อง12พรีเมียมนะครับนะ อันนี้ IMI อันนี้ damage 28อันนี้ damage เท่าไหร่วะมันบอกไหมเนี่ย อันนี้มันใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้เหรอเอ้าอันนี้เป็นปืนอะไรกันวะ ผมงงว่ะ มันเป็นปืนอะไร นี่ เดี๋ยวลองวิ่งไปก่อน โอ้บอส2ตัวเลยว่ะ สุดจัดแล้วทีนี้ เดี๋ยว แต่บอสมันก็ตีไม่เข้านะ ขนาดชุดนี้บอสก็ยังตีไม่เข้านะ ฟาร์มบอสอย่างเดียวเว้ย เรามันใส่ฟรีแล้วฟรีรูท ยังไงอ่ะ อ๋อทำงี้เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ โอ้กระตุกกระตุกกระตุกของเยอะของเยอะ คือใครอู้สไนสี่ว่ะสไนดรอป โอ้โหของโคตรเยอะ เดี๋ยวผมขออิ่มหนำสำราญกับของก่อน มันคืออุ้ยมันคือชุดอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าอะไรมัน น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้อาจจะใหญ่กว่าปะ อันนี้เท่าไหร่90อ๋อ90เท่ากัน โอเคเดี๋ยวดูของก่อน ผมเป็นประเภทแบบหิวของซะด้วยสิ โอ้ AW HMD เหรอ อันนี้คือตู้เหรอหรืออะไร อ่ะแล้วยังไงต่อ ตุ้มบอสโผล่ใช่ไหม โอเคบอสจะโผล่มาอย่างนี้ยิงต่อครับผม โหยิงมันอยู่เนี่ย ผมว่าแม็กผมไม่พอว่ะผมต้องกดแม็กเรื่อยๆหรือยังไงเดี๋ยวดูก่อน หรือเราต้องใช้ปืน100 นัดวะเราผิดสูตรหรือเปล่า ปกติเขายิงบอสนี่เขาใช้100 นัดหรือเปล่าวะ ผมว่าเรายิงผิดสูตรนะเนี่ย เราไม่ปืน100 นัดหรอวะ โอ้โหโคตรแพ้โคตรแม่ปืนเลยวะเนี่ย พวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย ไม่เยี่ยม โอ้ ปืนอะไรผมไม่รู้เลยมันมีปืนอะไรสารพัด อันนี้คือปืนเหรอ โอ้โหได้ที่อะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ค่อยดีโอเคเดี๋ยวเราซื้อแม็กก่อนนะครับ กดแม็กก่อน กดแม็กให้หมดเลยอะ เดี๋ยวเราผมติดใจ M4 เนี่ย มันใช้แม็กไง โอ้นี่มันโปรนี่หว่า M4 โอ้โห บอสตายไวเนี่ยถ้าเป็นแม็กนี้ โอเค ไอ้ห่าตีบีที่จะไม่ตายเหรอวะอันนี้กัญชาคืออะไรอ่ะกระเป๋ากัญชา มันทำอะไรได้โอ้โห200 โล กระเป๋ากัญชา200 โล หมวกนี้มันคือหมวกอะไรอ่ะ ผมตื่นเต้นที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย bodysuit คืออะไรความทนทน อ๋อ มันคือยังไงวะ อันไหนมันคือแบบของหายากก็บอกผมหน่อยนะผมไม่รู้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเข้ามาดูก็ พิมพ์บอกหน่อยแล้วผมจะเก็บอันที่มันมีสีสีอ่ะ อันที่มันมีสีสีเนี่ยผมว่ามันน่าจะหายาก หรือเปล่า M16 A4 โอ้โหมี snipe ด้วย M1 อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอยู่ในรถ SV98 โอเค หมวกไก่มันถึกปะวะพวกหมวกนี้ ผมไม่รู้ว่าอะไรมันถึกหรือเปล่าหรือยังไงนะแต่กระเป๋าเราจะเต็มแล้วอ่ะ โอ้โหอันนี้ผมว่ามันไม่สำคัญละพวกนี้ โอเค อันนี้คือชุดพรางนะครับกล่องชุดพรางอันนี้ของไก่อะผมว่าผมน่าจะเคลียร์ของเป็นอยู่แหละ อะไรแบบไม่น่าจะมีราคา อันนี้หมวกไก่เหรอ ยิงบอสออกมาก่อน ปืนอันนี้แพงจัดเลยอะ มันมีแม็ก200ไหม DKM ทองมันคืออะไรวะ มันคือแม็กอะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ เฮ้ยผมว่ามันต้องมีปืนอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆนะ M16 A4 อะ ไม่แปลกเท่าไหร่ มีอะไรยิงแบบแปลกๆมั้ง อากา ไม่แปลก เอ๊ะ อ่ะปืนเนี่ย โอ้โหของสีบึ้มบั้ม อันเนี้ยเดี๋ยว ปืนนี้คืออะไรไม่มีกระสุน เราเล่นไปหมดแล้วนี่ว่ะ โอ้ โอเคยิงต่อ โอ้โห มีคนมา ฮัลโหล มีคนมาครับผม เราตายวะเนี่ย เฮ้ยเราลืมซื้อยาว่ะ เราจะเป็นอะไรปะวะถ้าเราไม่มียา จริงๆนะเนี่ยเราไม่มียาเลยนะครับ เราไม่มียาเลยเนี่ยเราต้องหายาป้องกันตัว มันสไนนัดเดียวตายปะเนี่ยมันยิงเรา ผมอยากรู้ว่าบอสตีเราเข้าไหม ไอ้เหี้ยบอสตีเราไม่เข้าเลยครับผม บอสก็ไม่น่ากลัวแล้วทั้งนั้น มันอยู่นะมันอยู่นะ เสียวคนไม่ใช่หรอก โอเคตัวสุดท้ายละ ของโคตรเยอะเลยเนี่ย โอเค คือผมไม่รู้ว่าผมต้องเก็บอะไร โอ้โหโอ้โหปืนโคตรพ่อโคตรแม่ เอาดิ เอาดิ โอ้โห โอ้โหผมติดใจแต่ M4 แค่นี้ว่ะ โอเคมาดูกัน ผมไม่รู้อะไรมันมีราคาไงประเด็นนะถ้าผมเก็บทุกอย่างเลยเนี่ยเอาหมวกเนี่ยเอา ผมว่าของเซ็ตสีเนี่ย อะไรเป๋าเต็มเหรอ ผมไม่รู้อะไรมันมีราคาไง คือถ้าเกิดว่าเรารู้เนี่ยจะแบบมันจะตื่นเต้นไงแบบอุ๊ยอันนี้แม่งคือเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมีราคาเงี้ย กระดุ้งกระดิ่งกระจิ๋มกระป๋องอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องนะ อันนี้คืออะไรอ่ะสรุป ใส่แล้วเป็นไง ใส่แล้วกูจะถึกขึ้นไหม บอดี้สูทเวล4เวล5เวล5ต้องถึกกว่าเราดูเลเวลนี่หว่า อ๋อเราดูเลเวล ใช่ไหมทุกอันนี้ผมน่าจะเดาได้แล้วเราต้องดูเลเวลครับผมแบบว่า อะไรมันจะโหดอะไรมันจะแพงก็ดูเลเวลไว้ก่อน โอเค อย่างปืนพวกนี้สไนแบบที่มันไม่มีสีเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่ามีราคา ใช่ไหม ใช่หรือเปล่ากูคุยกับใคร <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอยู่นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน อันนี้มันไม่มีเลเวลอะ โอเคครับ เอาอันนี้ทิ้งดีไหม เนี่ยขนมเนี่ย ไปแล้ว อย่าโลภแล้วกล่องอะไรอีกวะเนี่ย ไปแล้วดิอ่ะ เฮ้ยมันคือหมวกเชี่ยอะไรวะเนี่ย ตื่นเต้น มันคือหมวกอะไรอะ เดี๋ยวเอาไปดูกันก่อน ผมไม่รู้ว่ามันแบบเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า เราได้อะไรมาบ้างนะ นี่ลองมาเล่นแบบโง่ๆแบบ ไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันต้องเล่นยังไงสมัครใหม่ นานแล้ว มันไม่รู้ไงว่าอะไรมันมีราคาเป็นเซตของมีแบบเซตอะไรบ้าง โอเค เก็บเปลี่ยนกระเป๋า ถ้าเปลี่ยนกระเป๋ามันเด้งเข้าหมดเลยไหม โอ้ มันเด้งเข้าหมดเลย ก็คือเนี่ยหลักๆเนี่ยผมว่าแม็กยาไว้แม่งสำคัญเว้ย ถ้าเกิดว่าใครหาเนี่ย แม็กยาเดี๋ยวผมค่อยมายิงต่อนะ ผมแบบยิงแค่นี้ผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โอเค เราได้สนงสไนมา <laughs> สนงสไนจะพูดผมไปผมมาทำไม อ๋อ ปืนทอง damage ที่8 damage 400 แล้วเราดูได้ไหมตรงนี้ damage เท่าไหร่ มันดูไม่ได้หรอ งี้เราต้องไปอิงตามนี้หรือเปล่าแบบว่า MI อันนี้ damage เท่านี้ ปืนนี้ damage เท่านี้อะไรเงี้ย อันนี้ damage 32 เนี่ย ปืนนี้จะ damage มันจะเป็นปืนที่มัน damage โกงๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน VSS ไฟอะไรอย่างงี้ เกาะ เดี๋ยวขอดูเกาะ เกาะไม่มีหรอ โอ้ ฟาร์ม อันนี้ก็คือแบบดีใช่ไหม มันไม่มี หัวพ่อค้าด้วย มีหัวพ่อค้าด้วย ดาบอะ ดาบ damage ที่เราได้เขียวๆมา ผมอยากรู้ดูเขียว โอ้ damage 100 พ่อมึงตีเทียวตายเอาง่ายๆ damage 100แล้วดาบฟ้าๆ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ดาบฟ้าๆ มีไหม ไม่มีด้วยนะ ผมได้อะไรมาอีกที่มันแบบดู M4 M4 A1 Go เดี๋ยวไอ้เนี่ย Go มันก็ไม่แรเนี่ย สีทอง มีอะไรที่มันดูจะแรๆบ้าง MI เหรอ ไอ้ damage 25 32 ไม่มีที่อะไรโกงเลย damage 180นี่ไง 170 อ๋อเนี่ย อันนี้ damage เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ damage แรง อันนี้ AWP อันนี้มัน damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมหาก่อน เราได้ AWP สีรุ้งรุ้งมานะครับนะ มันจะมีขายหรือเปล่า แล้วมันน่าจะแบบ search ได้นะ แบบว่าพิมพ์ได้จะดีมากเลย แล้วเราต้องมาหาทีละชื่อทีละชื่อว่า เอ้ย อันนี้มัน damage เท่าไหร่อ๋อ170 พวกนี้ เป็นกัญชา อันนี้ก็ดูแล้ว damage ไม่ค่อย ต้องปืนพวกนี้ damage ไอ้999เนี่ยคือ เหมือนตั้งมาแบบโกงๆเลย ดูดิ damage 200อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าอยากให้มายิงบอสหรือยิงคนต่อนะครับนะ อันนี้ก็คือเรามา survey ดูนะ <laughs> VS กัญชา survey ดูก่อนไงว่าไอ้เซิร์ฟแนวนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะ สรุปAWP สายลุงกูก็ ไม่รู้ เอาแง่ใครได้ว่ามันได้อะไรดีก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกัน ผมไม่รู้ไงว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คนก็ยังมีเล่นเรื่อยๆนะ นี่ขนาดทำคลิปอยู่เนี่ย ยังมีแบบนี้ๆหน่อยแบบมาเนี่ยเซิร์ฟนี้แบบ37คนเนี่ย โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ